ครับสวัสดีครับนะครับสำหรับ สมาชิกนะครับ พนักงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่งทุกคนนะครับพอดีได้รับมอบหมายนะครับจากผู้บริหารให้พวกเรานะครับตระหนักถึงเรื่องโควิด นะครับก็ เดี๋ยววันนี้ผมต้องรบกวนอาจารย์ปองนะเป็นวิทยากรนะครับเพราะว่าจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโควิดนะครับน่า จะดีกว่านะครับวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพวกเราต้อง ป้องกันตัวเอง นะครับวันนี้ป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีในเรื่องของการคลีนนิ่งเกี่ยวกับอู่ด้วยนะครับทั้งหมดนะครับทุกคนก็เดี๋ยวช่วยกันนะครับเดี๋ยวฟังข้อมูลจากอาจารย์ปองนิดนึงนะครับว่าเราควรจะดูแลอย่างไรเบื้องต้นนะครับ
ครับก็สวัสดีครับอย่างที่ทราบนะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของเราหรือก็ทั่วประเทศต่างจังหวัดครับ ซึ่งเรารองรับ ท่านลูกค้าท่านสมาชิกที่เดินทางมาจาก ทั่วประเทศหรือหลายจังหวัดนะครับ เราก็ผู้บริหารสูงสุด ครับได้มอบหมายมาว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีการ ล้างอู่กันนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อแล้วก็ แพร่ภาพ ออกไปว่าเราได้ทำความสะอาดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้น หรือไม่ก็แม้แต่ตัวพนักงานเองนะครับก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับแล้วพี่ต้น
ครับก็ตอนนี้อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างมันจะมีขั้นตอนอย่างนี้นะครับเบื้องต้นนะครับรถหนึ่งคันที่เดินทางเข้ามานะครับรถหนึ่งคันที่เดินทางเข้ามาพนักงานที่อยู่ข้างล่าง ช่วยกันนะครับแอลกอฮอล์นะครับฉีดพ่นบริเวณมือจับด้านนอกเปิดรถฉีดเสร็จนะครับเปิดรถเข้ามาฉีดบริเวณมือจับด้านในพวงมาลัยเบาะคันเกียร์แล้วก็ฉีดพ่นภายในรถนะครับปิดประตูรถทิ้งไว้ 3-5 นาทีนะครับค่อยทำการเคลื่อนย้ายรถเข้ามาเพื่อทำการซ่อมนะครับส่วน เจ้าของรถนะครับเราฉีดมือลูกค้าอยู่แล้วเนาะก็จะมีฉีดมือนะครับใช้แอลกอฮอล์ฉีดใช้แอลกอฮอล์เจลนะครับฆ่าเชื้อนะครับใช้เครื่องตัวนี้ นะครับในการฉีดพ่นไปที่เจ้าของรถเจ้าของรถมากี่คนก็ช่างนะครับฉีดเหมือนกัน นะครับ ฉีดเหมือนกันนะครับจะใช้เครื่องตัวนี้ นะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวรบกวนนะครับพนักงานที่ต้อนรับนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับช่วยกันนิดนึงนะครับถ้าคนไม่พอยังไงก็เรียกจากข้างบนลงมาช่วยด้วยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่ามันจะมีหลายขั้นตอนมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะฉีดนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เดินทางมานะครับไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่แอลกอฮอล์เจลให้ใช้นะครับเป็นระยะห่างในเรื่องของที่พัก นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัววัดไข้ตัววัดไข้เรามีอยู่ใช่ไหม รู้สึกวันนั้นวัดแล้วแบตหมด นะครับซื้อถ่านมาสำรองไว้หน่อย นะครับตัววัดไข้นะครับจำเป็นนะครับตอนนี้จำเป็นการ์ดอย่าตกเพราะว่าถ้าหนึ่งคนติดในอู่ เท่ากับเราปิดอู่นะ พวกเราไม่มีรายได้แน่นอน นะครับพวกเราไม่มีรายได้แน่นอนอย่างแรกที่สุดเลยนะครับเท่าที่รู้มาคือคุณต้องรู้ตัวเอง ระวังจากตัวเอง นะครับอะไรที่ไม่ควรเสี่ยงไปเที่ยวไปกินไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ safe ได้ safe นะครับตอนนี้หลัง3 ทุ่มตาคีร้านแทบจะปิดหมดแล้ว นะครับอันนี้ผมเป็นคนกินข้าวดึกอยู่แล้วผมขับรถออกมาดูอยู่นะครับสุดท้ายก็คือเซเว่น นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับระยะห่าง1คน1เมตรนะครับถ้าอยู่ด้วยกัน2คนก็2เมตรเพราะคนละเมตรอยู่แล้ว นะครับน้ำลายที่พ่นออกไปมันก็ติดนะครับวันนั้นมีการถกเถียงเรื่องนึงเรื่องแมส นะครับวันนี้เรื่องแมสนะครับถกเถียงกันเรื่องนึงมีใครมีแมสใหม่บ้าง ผมขออนุญาตแมสผมแล้วกัน มันไม่ใหม่หรอกแต่มันก็ดูดีหน่อย นะครับนี่ จะเห็นอยู่นะครับว่ามันจะมีรอยเย็บตะเข็บอยู่ นะครับตัวที่อยู่ด้านในข้างในที่อยู่ตรงจมูกเราเนี่ยให้เป็นรอยหยักแบบนี้ ให้เป็นรอยหยักแบบนี้ ทำไมรู้ไหมครับเวลาเราไอหรือจามนะครับน้ำลายเราจะมาโดนกักอยู่ตรงนี้ ตัวหยักแต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยอยู่ด้านหน้านะครับมันจะไหลลงไปเลยนะครับจะไม่โดนกักนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือด้านหน้าคือตัวกันนะครับด้านหน้าคือตัวกันนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นตัวกรองนะครับ ให้ใช้ให้ถูกด้วยนะครับสำหรับแมสนะครับก็ฝากไว้สำหรับเรื่องแมสเรื่องเล็กๆนะอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการทำความสะอาดอู่แล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อมีในเรื่องของไฮเตอร์แล้วก็เดี๋ยวอู่เราจะฉีดทุกเย็น ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้น้ำผสมกับไฮเตอร์เอา นะครับแล้วก็ฉีดอู่ฆ่าเชื้อทั้งหมด ผัดกันนะครับก็ ปรับกันแล้วกันนะฮะว่าเราจะช่วยกันแบบไหนช่วยกันทุกคนทำพร้อมกันในทุกๆวันหรือว่าวันนี้เป็นวันของใครทำไงก็ปรับเอากันแล้วกันแต่วงเล็บนะครับก็คือทำความสะอาดทุกวัน นะครับฆ่าเชื้อทุกวันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ อาจารย์ก็มีอะไรเสริมไหมครับ
ครับก็เน้นทุกคนนะครับพี่โอเราก็ฝากมานะครับผู้บริหารของเราก็ฝากมาก็ แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะเราก็มาช่วยกันดูแล ตัวเองดูแลลูกค้า นะครับแล้วก็ดูแลทุกๆคนนะครับ ฝากไว้ เท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งทุกคนนะครับยังไงก็ลูกค้าจะ walk in เข้ามาหรือจะขับรถเข้ามายังไงก็ขอให้เป็น pattern เดียวกันระเบียบแบบเดียวกันนะครับก็เพื่อป้องกันในส่วนของพวกเรานี่แหละครับแล้วก็ฝากนิดนึงเรื่องดื่มเรื่องกินเรื่องเที่ยวเนาะยังไงตอนนี้ safe ได้ safe เลยนะครับ เพราะทุกคนรู้ตัวดีอยู่แล้วนะครับไปไหนมาบ้างอะไรมาบ้างนะครับอาจารย์บีมีอะไรเสริมไหม ไม่มีครับฝ่ายออนไลน์ มีอะไรเสริมไหม นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับลูกค้า แชทมาหาผมขอบคุณมาด้วยนะครับรถหลายๆคันนะครับที่เขามีไลน์ผม นะครับบางทีอาจารย์เบียร์ใส่เบอร์ผมเข้าไปหรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับเพราะลูกค้าบอกว่าได้เบอร์มาจากข้างบนนะครับก็แชทไลน์มาก็ขอบคุณทีมช่างขอบคุณทีมต้อมรัฐมาว่าดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็รักษามาตรฐานนะครับแล้วก็เพิ่มมาตรฐานขึ้นทุกๆวันนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีเป็นไปได้ก็แชทมามีอะไรดีๆก็เดี๋ยวผมจะลงไปในไลน์กลุ่มให้ดูกัน นะครับก็ฝากไว้นะครับโอเคครับผมก็ เรื่องโควิดนะครับเรื่องใกล้ตัวนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับมันอยู่กับเราอยู่แล้วแต่เราอยู่ยังไงที่จะป้องกันไม่ให้มันมายุ่งกับตัวเราครอบครัวเราด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับทุกคนนะครับก็เดี๋ยววันนี้ ทำความสะอาดช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ปองพาทำความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของฆ่าเชื้อด้วยทีเดียวเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ